ชะลอชะลอ ไป ค่อยๆ ให้ถึงโค้งก่อน ถึงโค้งแล้วโค้งโค้งโค้งมาโค้งอย่าปล่อยเบรกปล่อยทำไม ขึ้น นั่นแหละคืนประคองไป ปล่อยเบรกมา มันตรงแล้วก็ปล่อยแต่ตอนนี้ไม่ตรงอ่ะกำลังโค้งอ่ะ ให้ปล่อยมือไม่ได้ปล่อยเบรก ไป
พอครูบอกปล่อยที่ไรปล่อยเบรกทุกที
เอารถมาข้างหลังให้เขาแซงไปก่อน ฟาส8มาอ่ะไป ซิ่งนะก็ไป ระวังเบียดซ้าย เราต้องมีสติไงเขาถึงได้บอกขับรถต้องมีสติ เราจะทำอะไร จะเหยียบคันเร่งตามเข้าไปทำไมโอ้โหขับไปแล้วเนี่ยเบียดซ้ายด้วยนะเดี๋ยวชนจนได้อ่ะเอาอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น เอาดีๆ แล้วเนี่ยขนาดนะเข้าโค้งนี้ยังเบียดต้นไม้หลายรอบแล้วนะเนี่ยเบียดต้นไม้ซ้ายมือเนี่ยเอาดีๆไปขับเร็วตามเขาไปทำไม ดีๆขึ้นเนี่ยโค้งเซซ้ายเซขวาเนี่ย ความเร็วคงที่ไม่เอาเร็วแล้วก็มาเบรก คือวิ่งได้เรื่อยๆให้เราคล่องให้เราชินกับรถของเราให้เราคุมรถเราได้ให้รู้จังหวะรถเรา วันนี้ครูอยู่ที่พัทยานะคะครูมาสอนพัทยา6วัน คุณหนิงเนี่ยมีใบขับขี่แล้วไปเรียนมาแล้วมีใบขับขี่แล้วแต่ขับรถไม่ได้เลี้ยวไม่เป็น สมัครเรียน6วัน2คอร์สนะคะ6วันนี่คือ2คอร์ส1คอร์สมีแค่3วัน นั่นแหละใครอยากเรียนเยอะก็ได้เยอะแต่ปกติเลยนะคะเรียนแค่3วันกันนะโดยปกติทั่วๆไป ไปปล่อยเบรกรถไม่วิ่งแล้วเนี่ย คือเราเบรกแค่ชะลอพอเราเริ่มจะสุดทางอ่ะ เริ่มจะลงมาข้างล่างละ รถเริ่มไม่วิ่งแล้วดูจากรถถามว่าเราต้องปล่อยเบรกตอนไหน เราก็ดูจากความเร็วรถว่าเนี่ยเอ้ยตอนนี้เราเบรกจนรถมันจะหยุดอยู่แล้วอ่ะเราก็คลายเบรกขึ้นมาปล่อยให้รถไปใต้ต่อเนื่องเรื่อยๆ ดูจากความเร็วรถ ของเดือนกรกฎาเนี่ยครูว่างปลายเดือนอยู่เคสหนึ่งนะคะ1คิว1คิวคือ3วัน วันที่21 22 23ถ้าใครจะเรียนนะคะ แถวแถวปทุมอยุธยานครนายกเนี่ยได้นะคะ ปทุมธานีอยุธยานครนายกสระบุรีแถวๆเนี้ยเรียนได้หมดเลย ว่างอยู่แค่เคสเดียวนอกนั้นเต็มแล้ว เบรกชะลอ เบรกอย่าเบียดซ้ายนี่เล็งอะไรอยู่ ขับรถให้ตรงๆค่ะ เบรกชะลอ ให้ถึงปากซอย แล้วก็เบรกชะลอตอนนี้เราขับกระบะนะคะนี่กระบะ4ประตู เป็น Isuzu นะคะ D-Max อ่ะเบรกชะลอมาเลี้ยวซ้ายว่างมาเลี้ยว ไปเลี้ยวค่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆประคองคืน จ้านะ อันนี้เนี่ยคุณหนิงพวงมาลัยแบบไหน คือก่อนหน้าที่ครูจะมานะคะก็คือทุกคนนะมีปัญหาถ้าเกิดเลี้ยวไม่เป็นเนี่ยจะหมุนพวงมาลัยไม่ได้นะคะหมุนพวงมาลัยไม่คล่องหมุนพวงมาลัยไม่เป็นนี่แหละ คืนปล่อยมือ การหมุนพวงมาลัยแบบประคองที่ครูสอนจะทำให้ทุกคนเลี้ยวเป็นเลี้ยวได้ง่ายขึ้นเลี้ยวเป็นได้ไวขึ้นนะคะตอนนี้ที่คุณหนิงเลี้ยวก็คือหมุนแบบประคองอย่างที่ครูสอนแล้วก็ กระบะเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่พวงมาลัยนะคะมันจะดีดคืนเองค่ะจังหวะเลี้ยวจังหวะอะไรเงี้ยถ้ารถวิ่งได้เรื่อยๆมันจะคืนง่ายแค่คลายมือ หลวมๆพวงมาลัยก็จะคืนเอง มันทำให้เราไม่ต้องสาวนะคะหมุนประคองโค้งไปจ้าโค้งไปตามทาง เห็นไหมคนดูก็จะไม่เห็น ว่าเอ๊ะคุณหญิงตกลงเนี่ยเขาเลี้ยวตรงทางนะเขาหมุนพวงมาลัยแบบไหนเหรอ <laughs> มา ครูอยู่ที่พัทยาใต้นะคะตอนนี้ถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดมีใครอยากเรียนอยู่พัทยาใต้แล้วสมัครเรียนก็ต้องเรียนปลายเดือนอยู่ดีนะคะต่อจากคุณหนิงไม่ได้ เพราะว่ามีคิวแล้วเวลาเรียนต้องจองเรียนล่วงหน้าปกติจองเดือนนี้ได้เรียนเดือนหน้าค่ะ คุณหนิงก็จองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว ไม่ได้เพิ่งจองนะคะ อยากเรียนบางทีอยากเรียนเราก็จำเป็นต้องอยากไม่ใช่อยากเรียนอยากขับรถเป็นบางทีเราก็ต้องเรียนนะคะไม่เรียนมันก็ไม่เป็นนะ บางทีไปหัดเองแล้วเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่คุ้มกัน ค่อยๆประคอง จ้าทีนี้ก็เหมือนกันทุกเคสนะคะไม่ว่าจะรถอะไรก็ช่าง เนี่ยอย่างคุณหนึ่งเนี่ยมีใบขับขี่แล้ว แต่ขับรถไม่ได้เลี้ยวไม่เป็นปัญหาของทุกคนเหมือนกันหมดค่ะคือเลี้ยวไม่เป็นกับเบรก คุณหนิงเหยียบเบรกไม่เป็นวางเท้าก็ผิดแต่ตอนนี้ได้แล้วนะคะการควบคุมรถก็จะดีขึ้น ครูก็จะหัดในซอยแคบก่อนอยู่ในซอยแคบได้อยู่ที่โล่งที่กว้างมันก็ง่ายนะคะอย่าขับเบียดซอยแคบไม่จำเป็นต้องเบียดซ้ายค่ะดูด้วยอย่าเอาตัวเองเป็นหลักนะคะ อย่าเอาแต่ฝั่งขวาเป็นหลักนะฝั่งซ้ายมันก็เบียดได้ค่ะเดี๋ยวรถเป็นรอยหมด ตรงนี้ชะลอจ้าอ้าวป่าวางโค้งไม่ต้องเบียด เนี่ยเบียดทำไมนี่ ซอยกว้างค่อยๆหมุนโค้งนิดเดียวมันก็ไปแล้วค่ะไป ปากซอยเปิดสัญญาณไฟ แล้วไม่ต้องเบียดไม่ต้องชิดซ้ายเลี้ยวนะคะอยู่ในเลนตัวเองดีๆเลี้ยวไปให้ชิดซ้ายค่ะไม่ใช่ชิดซ้ายแล้วเลี้ยวอ่ะเลี้ยวมาค่อยๆหันหน้ารถมาหันเบรกดูขวานะคะว่าขวาว่างไหม
ขวาว่างค่ะ
มาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวค่ะชิดซ้ายพอตัวไม่ต้องติด ขึ้น ขึ้น ดูมือนะคะว่ามือจับยังไงประคอง จ้าตรงไปนี่ ตรงเนี้ยทางโค้งนะมันเป็นโค้งแบบ โค้งที่ไม่เป็นโค้ง <laughs> โค้งที่เป็นแยกสามแยกนะคะ มีทั้งแคบทั้งกว้างทั้งโค้งทั้งเลี้ยวนะคะซอยแคบก็มี ถ้าเราหัดแบบนี้ได้นะคะเราก็จะทำให้เราเป็นไวนะหมายถึงถ้าไม่ได้เรียนกับครูควรหัดยังไงหาแถวบ้านไม่ได้ไปต้องไม่ต้องไปไหนไกลเลย เนี่ยคุณหนิงก็อยู่แถวเนี้ยก็หัดขับแถวนี้ แต่ก่อนครูมาคุณหนิงไม่ได้ขับแถวนี้นะคะไม่กล้าขับแถวนี้ในซอยแคบเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี้ยมีโค้งมีคลองนะก็ไม่กล้า มันมีเนินนะคะทางเนินลง ก็ไม่กล้ามา แต่ถ้าเราหัดอันนี้ได้นะคะเราก็จะไปที่อื่นได้ให้มันคล่องก่อน เลี้ยวคล่องตัดสินใจได้เวลาถึงทางแยกเราไปไม่ไปเลี้ยวแล้วตรงทางไม่ไป ไปจ้ะ อย่าหลบมากนะคะรถเราจะลงข้างซ้ายเนี่ยลดความเร็วลงหน่อย สวนไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งสวนกันทางแคบเนี่ย ก็แล้วแต่นะสวนกันทางกว้างๆก็โอเคเหยียบคันเร่งสวนกันได้แต่ถ้าทางมันแคบมาก แล้วก็ถอนคันเร่งหน่อยนึง คุณไม่ได้หมายถึงว่าต้องเบรกชะลอนั่นแล้วแต่สถานการณ์นะคะ แล้วแต่ถนนแล้วแต่ลักษณะของซอย เปิดสัญญาณไฟจ้ะ ไปแต่คันเร่งไปให้ถึงปากซอยเอาเบาๆค่ะเนี่ยชอบเหยียบคันเร่งเกิน นะ ค่อยๆค่ะเบรกชะลอ เขาเลี้ยวเข้าได้ก็ไม่ได้แปลว่าว่างนะคะเพราะกว่าเราจะมาถึงปากซอยอาจจะมีรถมาทางขวามือก็ได้เนี่ย ดูแล้วทางขวามือก่อน ว่างไหม
ว่างค่ะ
เอาว่างก็ไปสิหันนานจัง <laughs> ว่างก็มาหันรีบหันกลับมาตาไวๆจ้า คืน คืน คืนโอ้กูพูดว่าคืนเชื่อไหมไม่คืนนะเหยียบคันเร่งก่อนไป นี่หันไปเอาว่างก็หันกลับมาค่ะว่างค่ะแต่ไม่ยอมหันกลับมา หนูกลัวรถมาค่ะครูมองนานเกินไปคันหลังรออีกโน่นอ่ะ38คันอยู่ข้างหลังเรา ถ้าเราอยากขับอย่างเงี้ยเราคืออันนี้เนี่ยไม่มีที่หัดนะคะสำหรับแบบซอยที่ไม่มีรถเลยอ่ะมันไม่มีมันเป็นซอยแบบนี้อันนี้รถน้อยสุดแล้วนะ พัทยาไอ้ซอยที่ครูพักนะคะรถเยอะกว่านี้อีกทีนี้ถ้าเราอยากขับร่วมกับคนอื่นอันนี้เราขับร่วมกับคนอื่นละมันมีรถคันอื่นขับไปขับมาเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากขับเป็น เราก็ต้องแบบว่าต้องมีสตินะคะมันต้องไวค่ะมองไปไม่มีก็คือไม่มีอย่าไปมองนาน ไม่มีก็หันกลับมามองรถตัวเองดูซิ มันตรงทางไหม ไป ค่อยๆเนี่ยให้ถึงพอรถถึงโค้งก่อนให้ถึงโค้ง จ้า ค่อยๆโค้งมาโค้งมา ค่อยๆนี่ดูรถท้ายรถเขาด้วยเดี๋ยวมันเบียด เอาออกมาออกมาเลี้ยวออกมาหน่อยเบรกดูซิขวาว่างไหม
ว่าง
ว่างไปหันกลับมา ถ้าว่างเราก็เลี้ยวไงพอขึ้น ขึ้นโอเคเอาคืนแล้วหมุนอย่าเพิ่งเหยียบคันเร่งไป ถ้าอยากเหยียบคันเร่งต้องหมุนพวงมาลัยด้วยแล้วก็แตะคันเร่งไป เพราะว่าอะไรถ้าเราเหยียบคันเร่งก่อนไม่ยอมคืนไม่ยอมหมุนพวงมาลัยมันจะเข้าข้างทางนะคะเซนิดนึงก็ชนรถเขาแล้วค่ะ มีรถจอดอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเราเซนิดนึงก็ไปชนรถเขาละ และอาจจะตกใจเตลิดเข้าไปชนฟุตบาทก็ได้นะ หลายคนหัดเองนะคะแล้วเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวเราไปชนฟุตบาทขึ้นไปเสยขึ้นไปเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เป็นกันเยอะนะ ไอ้เลี้ยวแล้วไม่คืน เหยียบคันเร่งตกใจ ลดความเร็วลงนะ ไปต่อทางโล่ง บางทีนะคะบางจังหวะที่เราเห็นว่าข้างหน้ามีทางโค้งจะแหกโค้งไหมทางโค้งทางแคบหรือรถสวนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งอย่างเดียวนะก็ถอนบ้างก็ได้คันเร่งอย่างถ้าเราขับกระบะเนี่ยรถมันหนักนะคะแค่ถอนคันเร่งไม่ต้องแตะเบรกรถก็ความเร็วมันก็ลดละ บางทีเราจะใช้อะไรเราก็ถามรถก่อนมันอยากเปิดสัญญาณไฟขวา แซงนะคะมองกระจกขวาด้วยนะไหนไหมจะไม่มองเนี่ยไปค่อยๆเปลี่ยนนิดเดียว จ้าอ่ะตรงไปค่ะ นี่ตรง นี่เขาเบี่ยงเข้านิดเดียวมือปิดสัญญาณไฟนี่เขาเบี่ยงเข้าค่อยๆไปตรง มันไม่ใช่เลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะพวงมาลัยอย่าไปแกว่งมาก ส่วนใหญ่แล้วถ้าหัดเองพวงมาลัยจะไปไวมากเลยแกว่งซ้ายแกว่งขวา อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างคุณหนิงนะก็ติดมานะคะแกว่งพวงมาลัยไวมากเลยแกว่งขวาแกว่งซ้าย จับทิศทางของรถไม่ได้รถก็จะไม่นิ่งนะคะบางทีเราที่เราบอกเรากะไม่ถูกเป็นเพราะเราหมุนพวงมาลัยไวเกินไปลดความเร็วลงจ้ะ ค่อยๆตามไปตามไอ้คันหน้านี่แหละ เห็นไหมรถเยอะรถวิ่งสวนมาไอ้รถคันหน้าขวางทางเราแซงเรื่องของเรื่องคือเราแซงไม่ได้ แซงไม่ได้เราก็ทิ้งระยะห่างขับตามไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างเงี้ยเราแตะคันเร่งค่ะมันเป็นเนินนะคะตอนนี้เป็นเนินแล้วเป็นทางโค้ง ค่อยๆค่อยมันยังไม่ถึงเนี่ยชอบหมุนพวงมาลัยไว เอาโค้งมา พอมาพอแล้วแต่คืน เดี๋ยวได้เหมาอีร้านกล้วยนี่แหละ ไป โหทำไมหมุนเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ มันเลี้ยวได้ตั้งนานแล้วไปหมุนให้เสียจังหวะตอนคืนนี่แหละแล้วเสร็จแล้วยังไม่ทันคืนแล้วก็ชอบเหยียบคันเร่งนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยว จะเป็นอย่างที่ครูบอก เมื่อกี้เนี้ยหัวรถจะไม่ถึงทางโค้งเลยนะยังไม่ถึงเสาไฟฟ้าด้วยซ้ำเราเริ่มหมุนพวงมาลัยแล้วมาเสียหลักตรงนั้นแหละค่ะให้มันถึงก่อนแล้วค่อยเลี้ยวก็ได้ หัวรถนะคะวิธีหัวรถถึงขอบทางก่อนค่ะให้มันถึงธงถึงทางก่อน ให้มันถึงทางอ่ะทางที่จะเลี้ยวอ่ะทางที่จะเลี้ยวเข้าอ่ะ ถึงปากซอย จะเลี้ยวเข้าซอยก็ให้มันถึงปากซอยก่อนแล้วค่อยเลี้ยวไม่ใช่เลี้ยวตั้งแต่ยังไม่ถึงปากซอยมันเบียดนะคะ ไปชะลอชะลอวิ่งให้ถึงปากซอย กตีโค้งเลี้ยวเหมือนคันหน้านะคะ ไปเบรกชะลอวิ่งไปอีกวิ่งไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง พอ เนี่ยไปเบรกทำไมล่ะนี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ครูจะนี่เห็นไหมเห็นไหม มาเลี้ยวมาหมุน เบรกชะลอไม่ต้องชะโงกขนาดนั้นนะเบรกชะลอ เบรกแล้วทำไงคะไม่ต้องรอตรงค่อยๆ ขึ้นขึ้น เนี่ยถ้าเราไม่รีบไม่ล้นไม่ลืม <laughs> ไม่รีบไม่ล้นไม่ลืม ทำได้ เลี้ยวเข้ามาแล้วทำไงคืนไม่ใช่รอลืมคืนค่ะนั่งเล็งอยู่ว่าตรงหรือยัง แล้วเห็นไหมรถแซงซ้ายตอนที่เราเลี้ยวแล้วเราไม่รู้นะเราก็ชอบเลี้ยวไวด้วยจริงไหมถ้าเราเลี้ยวไวก็จะชนมอไซค์คันเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่แซงซ้ายไปในระหว่างที่เรากำลังเลี้ยวเนี่ย ก่อนเลี้ยวทุกครั้งให้มองซ้ายนะคะเพราะหลายครั้งนะอุบัติเหตุเกิดจากการเบรกชะลอ เกิดจากการที่เราเลี้ยวซ้ายแล้วเราไม่ดูนี่แหละ มอไซค์ก็ชอบแซง วิ่งไปอีกอ่ะอันนี้ไปสวนกันตรงปากซอยนี่ไงปากซอยโล่งๆเนี่ยเบรกชะลอ นั่นเบรกชะลอหน่อย เบรกมันจะติดถังขยะ เอาออกเห็นไหมเราก็ต้องสลับทางสลับกันให้ทางขวาไปเราก็เบี่ยงออก <laughs> เราไม่เบรกเบรกมีนะหยุดได้ชะลอได้นะคะแล้วแต่สถานการณ์นะ แล้วปล่อยรถวิ่งไปเรื่อยมันก็ไปชนถังขยะค่ะ ถึงปากซอยนะให้ถึงปากซอยแล้วเบรกชะลอค่อยๆเบรกค่อยๆจอดดีๆแล้วมองขวา ว่างไหม
ไม่ว่างเลย
ไม่ว่างก็จอดจ้ะ นั่นแหละเนี่ยมาถึงปากซอยมันถึงจะเห็นค่ะว่าว่างไม่ว่าง รถมาเพียบเลยนะคะเลย38คันอยู่ข้างหลัง รอ คันหลังก็ต้องรอเหมือนกันนะคะไม่ใช่เรารอคันเดียวอย่าไปกลัวคันหลังว่า ว่างไหม
มันมีอีกคันนึง
จริงๆเมื่อกี้เราไปได้นะเพราะไอ้คันสีส้มเนี่ยทิ้งห่าง พอทิ้งห่างปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะต้องแตะเบรกนะ ไป มองหน้าเราไว้ เราเลี้ยวลงไปจ้ะ ชะลอนี่ไม่ต้องเบียดไม่ต้องเบียดเบรกชะลอสิ่งที่ต้องทำคือชะลอแล้วก็อยู่ในช่องของเราแต่ไม่จำเป็นต้องเบียดซ้ายค่ะให้หัวรถถึงกลางโค้งค่ะ เราโค้งมาโค้งโค้งชิดซ้ายค่อยๆโค้ง นั่นแหละเอาแค่นั้นค่ะ ชะลอไว้อ้าวคืนคืนคืนค่ะหมุนค่ะหมุน เพราะอะไรที่ปล่อยมือเมื่อกี้นี้ไปดึงมันไว้ด้วย ปล่อยนะแต่ก็ไปดึงมันไว้ทำให้มันคืนไม่ทันก็ต้องหมุนต่อไป เห็นไหมถ้าเราปล่อยเบรกเมื่อกี้เนี้ยคือทีแรกนะคะคุณหนิงเนี่ย เวลาจะคืนปล่อยเบรกก่อนเลยปล่อยเบรกแล้วคืนทีหลังก็ทำให้คืนไม่ทันค่ะครูว่าหลายคนเป็นนะที่หัดเองอ่ะเป็นแน่นอน พอจะคืนปล่อยเบรกก่อนอย่างเมื่อกี้เนี้ยลงทางเนินโค้งด้วยนะ โค้งลึกมากเลยแล้วก็เป็นทางไหลลงด้วย ถ้าปล่อยเบรกยิ่งพุ่งเลยยิ่งไหลเลยแล้วคืนไม่ทัน บางทีอ่ะเนี่ยอย่างแถวแถวเนี้ยเนี่ยมันเป็นทางเนินซะส่วนใหญ่นะคะไม่ใช่ทางเรียบปกติอะค่ะ ขึ้นเนินลงเนินซะเยอะโค้งด้วยทางก็แคบรถก็เยอะ อ่ะไป ค่อยๆไม่ต้องเยอะค่ะขึ้น มันไม่มีรถสวนมาแล้วมันเป็นซอยแคบแคบมากแล้วก็เอาแค่ว่ากลางๆไม่เข้าเลนขวาแต่ก็ไม่จำเป็นต้องชิดซ้ายอยู่ในเลนซ้ายอย่างเดียวเพราะรถเราคันใหญ่มันจะทำให้รถเราเบียด ยกเว้นรถสวนมานั่นแหละเราต้องชิดซ้ายชิดซ้ายมากๆแต่เมื่อกี้เอาแค่มันตรงก็พอแล้ว ชิดซ้ายมากรถเราเบียดกิ่งไม้ เห็นไหมคะมันก็จะเป็นทางเนินลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แต่เบรกลง คลายเบรกน้อยนึง มันเบรกมากไปค่ะค่อยๆให้มันลงไปได้เรื่อยๆแต่เบรกเบาๆอันนี้เป็นการฝึกนะคะฝึกใช้เบรกนะว่าเวลาเราเบรกชะลอบางทีเราเบรกแรงอ่ะสำหรับคนที่เบรกหัวทิ่มหัวตำอ่ะปล่อยเบรกค่ะไปได้แล้วไปได้แล้วไป นี่เป็นการฝึกเบรกนะ ที่ครูสอนคุณหนิงอยู่ตอนนี้เราฝึกหมดเลยนะคะฝึกการใช้เบรกฝึกการใช้คันเร่งไหมพอปล่อยเบรกแล้วเราแตะคันเร่งเกินไหมก่อนที่เราจะไปอยู่ถนนที่มัน รถเยอะกว่านี้ถนนใหญ่กว่านี้ อันนี้ยังมีเนี่ยรถน้อยบ้างเยอะบ้างสลับกันไป ไว้ฝึกเนี่ยสำหรับคนหัดขับรถก็มาหัดกันแบบนี้นะคะไม่ใช่แบบขับไม่เป็นฉันออกถนนใหญ่ไปเลย มันก็ไม่ใช่ที่หัดขับรถเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหัดขับรถได้ค่ะหัดเบรก แต่เบรกลงเนินทำยังไงเวลาจะเลี้ยวทางเนินทำยังไงปล่อยเบรกแค่ไหนแต่คันเร่งตอนไหนดี รถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะคะครูก็บอกไม่ได้หรอก ครูบอกได้แค่คันนี้ ขับคันนี้อยู่มันต้องทำยังไง บางทีก็ไม่ต้องแตะเบรกแต่บางคันต้องแตะเบรกนะคะแตะเบรกแล้วเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่รถค่ะ ดูซ้ายเดี๋ยวหัวรถถึงปากซอย อย่าลืมหันเตรียมหน้ารถไปทางขวาด้วยนะ ใส่ว่างเลี้ยวดีๆเลี้ยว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  ชะลอไว้ เอาอย่าชะโงกมากนั่งหลังพิงพอตัวติดนี่แหละตัวติดพวงมาลัยทำให้เราหมุนไว เราลองสังเกตตัวนะ ถ้าเรานั่ง ตัวติดพวงมาลัยเราจะหมุนชุบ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 เหมือนขยับอ่ะแต่ถ้าเราตัวออกห่างไว้มันจะหมุนได้ smooth กว่าสวยกว่าขึ้น แล้วพวงมาลัยมันจะแบบปล่อยมือแล้วมันก็จะคืนเองได้ นั่นไป นั่งสวยๆขับสวยๆรถก็สวยคนขับก็สวยนะคะ แล้วนั่งทำให้สวยทุกอย่าง นั่งสวยๆขับสวยๆขับดีๆมาชิดซ้ายไว้เข้าโค้งไปค่ะโค้งโค้งโค้ง เช็คหัวรถด้วยค่ะว่าหัวรถมันออกเลยขอบทางหรือเปล่า ไป ได้แต่คันเร่งไป นี่เรียนวันแรกนะคะ ยังอยู่ตั้ง5 วัน ก็จะเรียนได้เยอะค่ะเรียนเยอะก็ได้เยอะ ระวังเบียดรถเขา